โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องค๊อปเตอร์อีกแล้ว มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศกับผู้พี่น้องเอ้ย แดดแดดเนาะ ตอนนี้กะเป็นตอนเช้าของมื้อวันศุกร์พี่น้องเอ้ย คือว่าแม่น้องเตอร์กะสิมาม้างห้างเฟืองเนาะ ห้างเฟืองที่อันเก่าเฮาแหละพี่น้องเอ้ย กะสิเอาไปเฮ็ดบ่อนเมี้ยนข้าวเมี้ยนน้ำพี่น้องเอ้ย เตรียมไว้แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องกะเกียม คืออีกอื่นมื้อฮื้อก็คือสิได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ แต่ตอนนี้ก็เป็นมื้อตอนเช้ามื้อวันศุกร์พี่น้องเอ้ย มื้อฮ้อนมื้อฮ้อนยามมันก็เฮาก็สิเกี่ยวแล้วก็สิเอาม้างทั้งห้างเฟืองเนาะ ห้างเฟืองเก่านี่ก็สิเอาไปเฮ็ดบ่อนเมี้ยนข้าวได้พี่น้องเอ้ย บ่มีบ่อนเมี้ยนข้าวเมี้ยนน้ำเนาะ ปีที่แล้วก็ยังได้เมี้ยนอยู่ทางเฮือนของแม่น้องเตอร์นี่ แต่ปีนี้ก็เฮือนก็เฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย จักสิเอาข้าวไว้ใสเนาะ ก็เลยสิไปหาหม่องไว้หม่องเฮ็ดไว้เมี้ยนข้าวเมี้ยนน้ำก่อนเนาะ แต่ก่อนน่ะไว้ในเฮือนพี่น้องเอ้ย ไว้กลางเฮือนพี่เนาะ แต่ตอนนี้ก็เฮาก็สิม้างเอาฮั้วนี่แหละ ม้างฮั้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิเอาไปเฮ็ดอยู่พุ้นแหละ ตอนหน้าพุ้นแหละเนาะ โดย จังใดกะ น้องเตอร์กะสิมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ โดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม เดี๋ยวคอยให้กำลังใจแม่น้องเตอร์โดยตลอดมาพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิลงคลิปหยัง พ่อแม่พี่น้องกะกดเบิ่งกดชมเนาะ ถึงสิยอดวิวหลักร้อยกะดีมกดีใจพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ กะมีความสุขหั้นแหละ ได้เฮ็ดเนาะ ได้ที่เฮาเฮ็ดได้ถ่ายทำ หรือว่าชีวิตประจำวันหรือธรรมชาติให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม กะบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังใดกะกดเบิ่งกดชมนำกันโดยเนาะ เดี๋ยวแม่น้องเตอร์กะสิมาม้างฮั้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิปรับเป็นกล้องดังเด้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์กะปรับมาเป็นกล้องดังพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยห้างเฟืองที่เฮาไว้ปีกายนี่แหละ ปีที่แล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันก็ได้เน่าเนาะ ตอนนี้ก็เฮาก็สิไปเอาสิมาไว้หม่องเก่านี่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันฮอมเนาะ เพราะทางรถปั่นเพิ่นก็สิเข้ามาบ่ได้บัดนี้ เพราะว่าเฮาก็ได้เฮ็ดฮั้วตันแล้วเนาะ ก่อนสิไปมาม้างฮั้วอันนี้ก็ เฮาก็สิมาหาเบิ่งเห็ดเฟืองก่อนพี่น้องเอ้ย มีหรือบ่มื้อนี้เนาะ เบิ่งหาเบิ่งเห็ดเฟืองหาปืดมาก่อน ดอกน้อยพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยแต่ว่าน้อยเนาะ มื้อก่อนนั่นเฒ่า โอ้ เห็ดออกตามธรรมชาติ กำลังเป็นไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ ไข่เห็ดเฟือง ก็ได้เห็ดเฟืองมาแกงตอนเช้าเท่านั้นแล้วเนาะ โอ้ ยังเป็นไข่น้อยอยู่หลายๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ ไข่ยังน้อยอยู่ หลายอยู่ แต่มันยังเป็นไข่น้อยอยู่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย แมงเตอร์อะ ได้เก็บเห็ดเฟืองมาเรียบร้อยเนาะ เอาดอกน้อยมันมื้อนี้ มื้อวันก่อนน่ะ พ่อน้องเตอร์เพิ่นมาเก็บรถ มันดอกเฒ่า บ่ดอกบานเบิดได้พี่น้องเอ้ย มันบ่แซ่บ เลยจะเอาดอกน้อยมันเมือไว้แกงตอนเช้าเลยเนาะ นี่ มือก็มีแต่ขี้ดิน เพราะว่าตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ส่งลูกไปโฮงหำโฮงเฮียนกะสิมาเฮ็ดม้างฮั้วม้างแค ไปเฮ็ดบ่อนเมี้ยนข้าวเมี้ยนน้ำบัดนี้เนาะ โดยแมงเตอร์ก็ได้ทั้งแนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาเมือเอาะเห็ดเมือแกงเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเฟืองนี่แหละเนาะ ไข่เห็ดเฟืองนี่แหละ แกงกินมื้อนี้ มา แมงเตอร์เก็บใส่ถุงยางก่อนพี่น้องเอ้ย เอามาฮั้วต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นหัดสิถามว่าพลอยเตอร์ไปไสเนาะ คือบ่เห็นประมาณนี้แหละเนาะ พลอยเตอร์เพิ่นลงไปนาพี่น้องเอ้ย ไปเป่งน้ำออกจากไฮ่นาเนาะ เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็มันสิมีน้ำ แล้วมันสิคนยากพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยไปเป่งน้ำออกจากไฮ่นาอยู่พู้นพู้นแหละ ใต้พู้นแหละ ลุ่มพู้น เดี๋ยวเพิ่นก็มาม้างซอยแหละเนาะ โดยแมงเตอร์เฮ็ดผ้า ม้าง ดอกบ่ได้ ไม่ก็ได้ แน่นแท้ จะเอาไปเฮ็ดอยู่พุ่นแหละ อยู่ทางหน้าบ้านทางพุ่นแหละพี่น้อง พอรถเพิ่นเข้ามาง่ายเนี่ยเนาะ เฮ้ย คือแน่นแท้ ค่อยออกเลยก็ได้แหละ โอ้ย สัตว์บ่แห้งแล้วนี่ <laughs> บ่แห้งแท้พี่น้องเอ้ย ไม้น้อยก็ย่อบ่ได้ ดึงต่อก่อน บักเดิกผู้เหงามัน เฮ้ย ค้อนตีไปทางใดละบาด อวยกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่ เกียมไว้ได้พี่น้องเอ้ย เกียมความพร้อมแล้ว กวดเฟืองเข้าไว้นี่เนาะ ให้มันเป็นเห็ดต่ออีก เพราะว่ามันเน่าแล้วก็เฮาก็สิ ฝนบ่ตกเฮาเอาน้ำหดให้มันออกต่ออีกพี่น้อง เห็ดเฟืองก็ได้ โอ้ย ตำกุ๊บเลย แน่นๆ แท้ ย่างลูก ฮะ ลูกก็มาเอิ้นแน่บัดนี้ ย่าง โอ้ ฮ้อนเด้ เอาน้ำให้แม่กินดีกว่าลูก อยากกินน้ำเด้ ฮ้อนอ้าวเด้ กินน้ำเด้ บัดนี้เด้ โอ้ เฟืองเน่าเบิดอันนี้เนาะ เน่าบักหลาย กล้วยบ่ มาแล้วบ่ เอาน้ำให้กินเลย ไอ้ตาเอ้ย นั่งอยู่ผู้หน้าบ้านผู้พี่น้องเอ้ย ไอ้ตาเพิ่น เตอไปโรงเรียนแล้ว พี่น้องเอ้ย ม้างกะทันได้แล้วซ้ำเนาะ หากได้แต่ซ้ำนี้ หากะม้างได้ล้านนี้ ยังอีกข้างนั่นพี่น้องเอ้ย ตาเพิ่นกะเอิ้นให้ได้บ่อยู่เนาะ ให้อยู่นำป้าก็บ่อยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นหวัด แล้วก็ไอน้ำพี่น้องเอ้ย มีแต่แอบบ่ค่อยอยากอยู่ น้องเตอร์กะม้างไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิมาอันตอนแลงค่ำพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาม้างใหม่แล้วก็สิเอาไปเฮ็ดพุ้นแหละ ไปปลูกไว้ทางพุ้นแหละ ปลูกทางต้นหน้าพุ้นเนาะ ถ้ารถเข้ามาก็สิได้เข้ามาสบาย เพราะว่ามีทาง ถ้าทางนี้บ่มีทางพี่น้องเอ้ย อ่ะ ปู บรรยากาศแดดช่วงตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งลูกก่อน ลูกเอิ้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ม้างฮั้วกะม้างได้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวตอนค่ำพุ้นแหละสิมาม้าง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งทางน้องต้าเพิ่นก่อน เพิ่นบ่สำบาย เป็นหวัด ไห้อยู่ เป็นไอนำ ไส คือไห้ฮ้องกวักกวักกวักอยู่ นั่งกระจอดอยู่นี่ บ่ ตา ตา นี่ข้าวเต้าน้ำมาโปดหนึ่ง สบายดีป้าลุงแน่เด้
อ สบายดีป้าลุง
นมมือดีกว่า โดย
สบายดีป้าลุง
โดย เป็นไอบ่นะ เป็นไข้บ่ บอกป้าลุงแน่ เฮ้อ ลูกหลานเป็นไอบ่ เซาเลย เบิ่งโทรศัพท์เฉยนี่ บ่ลูก บ่เช็ดขี้มูกนะ บ่เช็ดมูกก่อน โอ้ย เป็นมูก เป็นหวัดพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอ หัวลมออกเลยเนาะ หัวลมออกแล้วเป็นหวัดเป็นไอแล้ว ลมหนาวเลย ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเด้ตาเอ้ย ฮ้อนอ้าวเด้ แดดพี่น้องเอ้ยเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือสิแห้งคักอยู่ดอก แดดแบบนี้ กะสิว่าแห้งแน่เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้กะแม่น้องเตอร์สิขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าลูกกะบ่อยู่ ทางน้องต้าเพิ่นกะไห้ เดี๋ยวแม่น้องเตอร์กับตอนค่ำพุ้นแหละ แม่น้องเตอร์สิมาเอาไม้มาเฮ็ดฮ้านไว้ บ่อนเมี้ยนข้าวเมี้ยนน้ำเนาะ กะเกียมไว้แหละ เพราะว่าเฮากะสิได้เริ่มมาเกี่ยวข้าวอีกมื้ออื่นมื้อฮือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ สุกหลายเติบแล้ว จักสิเป็นอะไรแหละพี่น้องเอ้ย คำฝนฟ้าเป็นใจหรือว่าบ่ตกบ่หยังกะคือสินั่นอยู่เนาะ แต่ถ้ามันแดดแบบนี้กะไคแน่ มันจั่งข้าวเฮาเกี่ยวมามันก็จะได้งามแน่ มาทาสีออกมากะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของแม่น้องค๊อปเตอร์เนาะ ที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องค๊อปเตอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณกันเบิดสุผู้สุคนแหละพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ มั่นยืนมั่นยืนกันสุผู้สุคนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เมือหาอยู่หากิน หากินข้าวกินน้ำก่อน โดยสบายดีสุผู้สุคนเด้อเนาะ